ที่ผมจะเข้าไปต่อไปนี้ก็คือวัดนิมิต เนรมิตวิปัสสนาครับชื่อวัด ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไง เห็นประตูทางเข้าสวยงามมาก แล้วก็ เดี๋ยวนะครับถ้าไปทางขวา ผมเห็นใน ที่เขาลงมามันมีโบสถ์สวยทางไปโบสถ์ด้านซ้ายครับเดี๋ยวนะ ทางขึ้นเป็นศาลาผมจะเลือกไปทางโบสถ์ก่อนแล้วกันทางขึ้นอุโบสถศิลาแรงใช่ครับ ไปทางซ้ายก่อนคือทางไปอุโบสถศิลาแรง ไม่รู้ถูกไม่ถูก ทางเมื่อสักครู่น่าจะเป็น ศาลาการประเรียน น่าก็คงเป็นส่วนหนึ่งของวัด ถ้าดูจากตรงนี้วัดน่าจะกว้างจะใหญ่พอสมควรครับ นี่อ้อมมาผมไม่รู้จะอ้อมไกลไกลแค่ไหนเดี๋ยวผมพักก็ ขับรถมาระยะหนึ่งก็เห็นทางขึ้น อุโบสถ ทางขึ้นอุโบสถเขาบอกให้เดินรถทางเดียว คือยังไง ทางขึ้นไปอุโบสถ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงผมก็ไม่เคยมา ก็มาด้านนี้เห็นละ ทางนี้เป็นที่จอดรถครับ แน่ๆเพราะว่าน่าจะเข้าไปอีกไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวนะครับผมจะให้ก็น่าจะเป็นทางเข้าวัดแล้วครับ เพราะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอยู่ด้านข้างก่อนมันมืดวิวสวยมาก ก็เป็นอยู่จุดที่จอดรถครับก็สวยครับ มองด้วยตาเปล่าสวยมากแต่เข้าไปในกล้องจะสวยหรือเปล่า อันนี้คือน่าจะเป็นรั้ว สวยสวย เป็นวิวภูเขา สวยงาม เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในวัดครับว่า จะขนาดไหน อันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลของวัดเดี๋ยวผมจะ อ่านประวัติดูคืออะไร วัตถุสงฆ์ 9 มกราคม 2560 ห้ามนำสินค้าทุกชนิดมาจำหน่ายบริเวณเช่น ตั้งแผงเช่าบูชาพระเทพสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่อาหารและเครื่องดื่มทุกชนิด ความขัดแย้งไม่เป็นระเบียบอ๋อก็คือก็ห้าม วัดเนรมิตวิปัสสนา เนี่ยนะครับ ตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายหมดเลย ตั้งอยู่เด่นบนเนินเขาห่างจากพระธาตุศรีสองรักเพียงเล็กน้อย พระอุโบสถและเจดีย์ภายในวัดสร้างด้วยศิลาแลง ทั้งหลัง พระอุโบสถสร้างได้ศิลาแลงทั้งหลังครับหินศิลาแลง ที่เขาเขียนบอกและมีอุโบสถขนาดใหญ่ตกแต่งอย่างวิจิตรสวยงาม ศิลปะภาคกลางมีภาพจิตรกรรมทางผนังประดับอยู่โดยรอบมีพระพุทธชินราชจำลอง เป็นพระประธานและมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อพระมหาพันธ์ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดและได้มรณภาพแล้วขนาด จัดแต่งส่วนให้ร่มรื่นสวยงามก็คือประวัติของวัดครับเขาบอกว่าสร้างด้วยหินศิลาแลง ผมดูก็น่าจะใช่ ก็ ห้ามกระโปรงขาสั้นขึ้นครับ ห้ามถ่ายรูปแบบเวดดิ้งรูปแต่งงาน เสื้อ ต้อง ไม่ใช่ยกไหล่ ห้ามนำเครื่องดื่มเข้ามาในอุโบสถครับก็คือข้อห้ามของทางวัด ก็เจลล้างมือ อันนี้ก็คือเข้ามาข้างในแล้วครับ ก็ วัดสร้างด้วยศิลาแลง อันนี้ขนาดเจดีย์โบสถ์ก็ยังเป็น ซุ้มประตูก็ยังเป็นศิลาแลง ก็ กำแพงรอบวัดก็เป็นศิลาแลงครับ ที่ว่า โบสถ์เป็นศิลาแลงดูตรงนี้ครับ โบสถ์สวยงามสวยงาม สร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลังที่เขียนบอกข้างหน้าน่าจะใช่ ส่วนอันนั้นก็ เขียนบอกว่ามณฑปพระครูภาวนา วิสุทธิวิญญาณก็คือเจ้า ท่านเจ้าอาวาส ที่เริ่มสร้างวัด อันนะผมจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆ อาจจะไม่เดินไป <laughs> ก็ จะให้ดู โอ้เย็น โอ้ภายในอุโบสถสวยครับ สวยสวยเหมือนวาดจริงๆ เสาก็เหมือนศิลปะภาคกลางก็สมัยของสุโขทัย ก็รูปภาพฝาผนัง แต่เสาสวยงามมากพระพุทธ ชินราชจำลองสวยงามจัง คงจะไม่เข้าไปใกล้กันอีกแล้ว นี่ก็เห็นชัด สวย อุโบสถหลังใหญ่ แล้วก็ เสาสวยงามมากครับ วัดนี้ เนรมิตวิปัสสนาตำบลด่านซ้าย อุโบสถเริ่มวางศิลาฤกษ์5 พ.ศ. 2530ก็เพิ่งเป็นอุโบสถสร้างใหม่ก็เพิ่งเสร็จสวยครับ ก็มีน้ำดื่มบริการแต่ไม่กล้ากินเพราะว่า กลัวโควิด นะ จะดูด้านนี้ ก็ที่เขียนบอกไว้เป็นอุโบสถที่สร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลังก็กำแพงเป็นศิลาแลงทั้งหมด เท่าที่เห็นครับ ก็เป็นวัดสร้างใหม่แต่ว่า อีกไม่นาน ก็คงจะเป็น โบราณศิลปะโบราณล้ำค่า ตกแต่งสวนสวยตรงนี้ที่บอกว่าตกแต่งสวนสวย อันนี้ก็คือข้อห้ามของทางวัด ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้าอุโบสถห้ามถ่ายรูปแต่งงานคือเวดดิ้ง กรุณาแต่งกายให้สุภาพและถอดหมวกด้วยก็ประมาณนั้นก็ถูกแล้วครับ อันนี้คือวัดเนรมิตวิปัสสนาตำบลด่านช้างด่านซ้ายครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดธาตุศรีสองลักษณ์ ก็เคยเห็นแต่ข้างหน้าไม่เคยขึ้นมาดูสวย สวยงาม ที่คนไม่มานี่ก็น่าจะอยู่ในช่วง ของคนไม่เที่ยวอยู่แล้วโรคระบาด ที่ดู มณฑปหลวงพ่อชัดๆ อันนี้จะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตาม ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันด้วย